สำนักข่าววิทยุทุ่งพลับพลาเรดิโอ เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เสนอข่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นายคารมพลพรกลาง อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปร่วมกิจกรรม และร่วมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีแซนโฎนตา ซึ่งถือเป็นประเพณีที่มีความสำคัญของพี่น้องชาวอีสานใต้ ที่ได้ถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน ที่บ้านตาหยวก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเทศบาลตำบลทุ่งหลวงได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งก็มีนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารข้าราชการเทศบาลตำบลทุ่งหลวง ผู้นำชุมชน ประชาชนชาวตำบลทุ่งหลวง ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ทั้งนี้นายคารมพลพรกลาง อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ยังได้กล่าวขอบคุณ และทักทายพี่น้องชาวตำบลทุ่งหลวงอย่างเป็นกันเอง จบข่าว ชวนชมสุขสบายบรรณาธิการข่าว สาวเมืองช้าง ช่างภาพ วรพงษ์ชุมศรี รายงาน